สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Its me Maan ค่ะสำหรับใครที่เพิ่งกดมาเจอช่องแมนนะคะแมนรักการเดินทางขับรถเที่ยวไปเรื่อยๆจอดแคมปิ้งแบบ car camping กับคุณทับทิมปาเจโร่ Gen 1คันนี้ค่ะและแมนก็ชอบการอยู่บ้านด้วยเหมือนกัน วันนี้แมนเดินทางไปแคมป์ไม่ไกลจากกรุงเทพค่ะวันนี้ไปจอดนอนในรถที่กุ้งแคมป์อยู่ที่มวกเหล็กจังหวัดสระบุรีที่นี่นะคะสามารถจอดรถแคมป์ริมน้ำได้แล้วบรรยากาศระหว่างทางสวยมากๆเลย แมนเคยมาอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กเมื่อปีที่แล้วค่ะ แตกต่างกันตรงที่รอบนั้นแมนขับมาจากทางด้านหลังอ่างเก็บน้ำนะคะ แต่ว่าครั้งนี้อะค่ะแมนเดินทางมาจากทางด้านหน้าค่ะ เอาจริงๆที่นี่แมนเคยเห็นรูปค่ะ มีใครหลายๆคนมาถ่ายรูปที่นี่เยอะมากค่ะ หรือว่าบางทีก็มาขับรถเล่นที่อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กนะคะ ครั้งนี้ค่ะที่ได้มาอีกครั้งนะคะ รู้สึกว่าที่นี่แอบคล้ายอ่างเก็บน้ำห้วยท่าเคยค่ะที่จังหวัดราชบุรีนะคะ แถมอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยค่ะ ถ้าใครอยากมาขับรถเล่นนะคะ เห็นวิวภูเขาแบบนี้แม่แนะนำให้มาช่วงหน้าฝนนะคะ จะได้บรรยากาศแบบนี้เลยค่ะ กุ้งแคมป์ที่ที่เราจะไปนอนแคมป์กันวันนี้นะคะ แม้นเห็นที่นี่มานานมากแล้วค่ะ เอาตามตรงคือไม่คิดว่าทางเข้าจะสวยขนาดนี้นะคะ ที่ผ่านมาเข้าใจว่าเป็นแคมป์ที่ติดน้ำแต่พอวันนี้ที่ได้ขับมาค่ะ ระหว่างทางเห็นภูเขาเขียวๆล้อมรอบแบบนี้ทำให้รู้สึกชอบที่นี่มากขึ้นไปอีกค่ะ แบบนี้ใช่ไหมคะที่ใครหลายๆคนบอกกันเสมอเลยค่ะว่าจริงๆแล้วการเดินทางความสวยงามไม่ใช่ที่จุดหมายปลายทางอย่างเดียวนะคะ แต่จริงๆแล้วอะค่ะความสวยงามและความประทับใจเกิดขึ้นตั้งแต่ระหว่างการเดินทางแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Its me Maan นะคะ แล้วก็พบกับแมนเองค่ะ วันนี้เราเปิดคลิปที่ลานเลยนะคะ ตอนนี้แมนอยู่ที่กุ้งแคมป์นะคะ อยู่ที่มวกเหล็กนะนี่บรรยากาศ จอดริมแบบลำธารแบบนี้เลยนะ คล้ายๆที่แก่งสวยทานใสมวกเหล็กกับพญาเย็นแคมป์ที่แมนไปนะคะ คุณทัพทิมอยู่นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวแมนจะกาง awning นะ ตอนแรกว่าจะจอดชิดเลยนะคะ เพราะว่าเขามีแคร่อยู่ตรงนี้นะ แต่ว่าคิดไปคิดมาเดี๋ยวอาจจะกาง awning เลยดีกว่า เพราะว่าตรงที่แมนเลือกเนี่ยก็คือมีแดดส่องลงมานะคะ แต่ตรงบริเวณด้านซ้ายมือนะคะ ตอนทางที่เราลงมาเนี่ยก็คือมีร่มไม้ตลอดนะ แต่ว่าตรงเนี้ยที่แมนเลือกจอดอ่ะคือเขาจะไม่ได้มีร่มไม้เนาะ แต่ว่าแมนจอดตรงเนี้ยเพราะว่าใกล้ตรงแบบน้ำตกตรงนี้นะคะ ตอนนี้เป็นเวลา5 โมงกว่านะคะ เดี๋ยวจะทำกับข้าวเลยนะ เพราะว่าวันนี้หิวมาก แล้วคือเมื่อตอนกลางวันอะกินข้าวไปแล้วนะคะ แต่ว่ายังหิวอยู่นะ แล้ววันนี้แมนอยากกินมาม่าด้วยนะ วันนี้เลยจะทำเป็นผัดสามชั้นนะคะ แล้วจะทำเป็นมาม่าด้วยนะ ผัดมาม่าด้วยนะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนกับข้าวเราวันนี้ อันนี้หมูผัดไข่นะ อันนี้ก็เป็นมาม่านะ อยากกินกับหมูนะคะ อันนี้กิมจินะ แล้วอันนี้ก็เครื่องเคียงผักค่ะ หิวมาก เดี๋ยวจะกินก่อนเลยนะ นี่หมูของเรากินกับกิมจิ อื้อหือ อร่อยมาก นี่ค่ะ กิมจิ ไปเติมกิมจิมาค่ะ กิมจิกินกับสันคอหมูนะปรุงรสอร่อยอย่างนี้เลย ตอนนี้เป็นเวลา3 ทุ่มกว่านะคะ แมนอาบน้ำสระผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้ยังนั่งอยู่ตรงนอกรถนะคะ บรรยากาศดีนะ ตอนนี้แมนก็เปิดเป็นพัดลมสีแดงหนึ่งตัวนะคะ ที่นี่จะไม่ได้มีลมมาขนาดนั้นนะ คือถ้ามายังไงก็ต้องเปิดพัดลมช่วยนะคะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้นั่งอยู่ข้างนอกนานขนาดนี้นะ ส่วนใหญ่แล้วคือจะเข้าไปอยู่ในรถนะ แต่วันนี้คือแบบอยากนั่งชมบรรยากาศข้างนอก และคิดว่าพรุ่งนี้น่าจะตื่นเช้านะคะ เดี๋ยวอาจจะตื่นแบบ จริงๆก็คือตื่นเร็วแหละ ตื่นเช้าทุกทีเวลามาแคมป์ประมาณ6 โมงนะคะ แต่ว่ากว่าจะออกจากที่แคมป์เนี่ยก็จะสายๆหน่อยเนาะ เพราะว่าอยากนั่งแบบดื่มด่ำบรรยากาศตอนเช้านะคะ แต่ไม่แน่ใจพรุ่งนี้อาจจะ ออกเร็วนิดนึง น่าจะไม่เกิน10 โมงนะ ตอนนี้แมนจัดที่นอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้ปิดประตูท้ายรถนะ เดี๋ยวตอนนอนจะปิดนะ อากาศตอนนี้ก็ถ้ามาอยู่ในรถก็จะอบกว่านั่งอยู่ข้างนอกอยู่แล้วนะ แต่คิดว่าพัดลม2ตัวเล็กแล้วก็1ตัวใหญ่น่าจะอยู่ค่ะ ตอนนี้คือง่วงมากนะ 4 ทุ่มแล้วนะคะ อุณหภูมิ 29.5 องศานะ คือในรถไม่ได้เย็นขนาดนั้นนะ แต่ว่านั่งข้างนอกแล้วเปิดพัดลมด้วยก็โอเคค่ะ ไม่ได้ร้อนมากนะ ก็เดี๋ยวคงไปนอนก่อนนะคะ เจอกันวันพรุ่งนี้เช้านะ อ๋อ อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา8โมงกว่ากำลังจะ9โมงนะ แล้วแมนก็ปิดผ้าไว้นะคะ เพราะว่าด้านหน้าที่แมนหันไปเนี่ยเป็นทางทิศตะวันออกนะ พระอาทิตย์เขาเริ่มขึ้นนะคะ แล้วแดดเริ่มร้อนนะ ก็เลยเอาผ้ามาขึงไว้นะคะ เมื่อเช้าตอนที่นั่งชงกาแฟเสร็จแมนก็นั่งทำนู่นทำนี่นะ เหมือนเดิมแต่ไม่ได้แบบอัดคลิปนะคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งอาจจะไปอาบน้ำแล้วก็คงจะกลับแล้วนะ ช่วง2อาทิตย์หลังๆมาเนี้ยค่ะ คือไม่ได้ออกแคมป์แล้วแม้น่ะก็กาแฟหมดแล้วยังไม่ได้ซื้อแล้วก็กินเป็นกาแฟสำเร็จรูปอะนะ ซึ่งปกติอะแมนกินได้อยู่แล้วนะคะ แล้วมารอบนี้อะค่ะ ก็คือแมนอะเจอเมล็ดกาแฟนะที่ยังไม่หมด ก็เลยเหมือนได้เอามาชงกินตอนเช้านะคะ แล้วพอได้กินกาแฟที่เป็นแบบกาแฟเมล็ดที่ไม่ได้เป็นกาแฟสำเร็จรูปอะรู้สึกว่ามันต่างกันเนาะ คือแมนเข้าใจว่ากาแฟสำเร็จรูปอะกับกาแฟเมล็ดอะคือเขาต่างกันอยู่แล้วนะคะ แต่ว่า พอเหมือนไม่ได้กินกาแฟที่เป็นกาแฟเมล็ดหรือเครื่องทำนานๆกินเป็นกาแฟสำเร็จรูปยาวๆเนี่ย ก็รู้สึกชิน แต่พอแบบได้มากินเป็นแบบเมล็ดชงเองอีกทีนึงอะ มันคนละแบบแล้วรู้สึกดีมากๆเลยนะ แล้วเมื่อเช้าอะตั้งแต่แบบ บดเมล็ดแล้ว แล้วก็คือพอแบบเทน้ำร้อนอย่างเงี้ย ได้กลิ่นกาแฟก็ รู้สึกมีความสุขแล้วอะ แม้น่ะเคยเขียนบันทึกไว้นะคะ นานมากแล้วแหละ น่าจะประมาณ2ปีนะ ช่วงแคมป์แรกๆนะคะ ก็คือเหมือนแม้น่ะไปแคมป์บนเขานะ แล้วก็นั่งจดบันทึกตอนเช้าเนี่ยแหละค่ะ แล้วแมนจดเอาไว้ว่าแบบ ความสุขของแมนคือการได้ชงกาแฟดูแบบวิวธรรมชาติ แล้วก็ได้นั่งคิดอะไรเพลินๆช่วงเช้าแบบนี้นะคะ บางครั้งก็แบบแอบลืมไปนะว่าเออจริงๆอันนั้นน่ะคือความสุข ที่สุดของเราเลยอะเนาะก็นั่นแหละค่ะไม่ได้มีอะไรหรอกคือแม้ก็ยังกินกาแฟแบบสำเร็จรูปอยู่นั่นแหละไม่ได้ติดอะไรนะแต่แค่แบบพอกินไปนานๆแล้วอะแล้วกลับมากินเป็นกาแฟชงอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าหอมหอมกว่าเดิมเยอะเลย ตรงนี้เป็นบรรยากาศทางเข้านะคะ ตรงไปด้านหลังนั้นก็คือไปที่กุ้งแคมป์นะ อันนี้แมนลงมาเก็บภาพบรรยากาศนะคะ วิวภูเขาแบบนี้เลย สวยอ่ะ ชอบนะ ถ้าใครกำลังมองหาที่แคมป์อยู่ที่นี่แมนก็แนะนำนะ เมื่อกี้ก็เห็นมีรถตู้มานะคะ รถตู้มาได้นะคะ อาจจะมีเป็นโซนที่เป็นแบบดินแดงบ้างนะ แต่ว่าตอนที่แมนมาเนี่ยก็คือเป็นดินแข็งนะคะ ไม่ได้เละอะไรนะ